เหรียญรุ่นแรกยกมือขึ้นครับเหรียญรุ่นแรกนี่ครับทางด้านนี้ครับเนี่ย
ครับสวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวภูไทยแวงนะครับมา
นะครับ ส่วนกำไรหยกยกมือขึ้นครับกำไรหยกครับกำไรหยกกำไรหยกทางด้านนี้นะครับใครต้องการกำไรหยกนะครับ
บริเวณวัดด่านพระอินทร์นะครับ อยู่ตำบลร่มเกล้าครับ ได้ทราบว่ามันมีงานพุทธาภิเษกนะครับ
500ครับอยู่ทางด้านนี้ครับผม
เกิดของพระอาจารย์ พลนะครับ อายุ 45 นะครับพรรษา16 ปีพรรษา 16 นะครับ ก็ บ่าวภูไทมา ครั้งแรกเลยครับวันนี้ครับ จะมาเลาะเบิ่งครับว่าเพิ่นได้ผือแดคนหลายๆครับพี่น้อง หลายเลย เจดีย์พี่น้อง
กำไรหยกทางด้านนี้ครับผม
เจดีย์
นี่ครับกำไรหยกครับ กำไรหยกครับกำไรหยก
อันนี้ภายในนะครับภายในกองอำนวยการครับนี่
เท่าไหร่ครับ
ภายในกองอำนวยการเลาะ เบิ่งกองอำนวยการ นี่ครับ มีแต่โลก
เหรียญครับยกมือขึ้นครับเหรียญครับแม่ต่อแถวให้ลูกนิดนึงครับผมเหรียญ
สาธุครับ
แม่ต่อแถวนิดนึงครับเหรียญครับต่อแถวให้ลูกนิดนึงครับ
พี่น้องจะทำหลายเด้อพี่น้อง อย่าทำ ทางเฮาเจดีย์นี่ครับ
เอานวดครับนวด
เจดีย์นี่ก็
สีพึ่งจ้าสีพึ่งตลับละ 1 บาทครับผมสร้างทั้งหมด500ตลับ
ห้ามสตรีมีเดินขึ้นบนเจดีย์ครับ
เหลือไม่มากแล้วนะครับ
เด้อไปเบิ่งพี่น้อง
เหลือไม่มากแล้ว
ของพุทธาภิเษกเด้อ พุทธาภิเษก
ใน เบิร์สกอน หรือไม่อยากใส่ก็ได้แม่ก็อัดกรอบครับเป็นเหลี่ยมบ่ให้มันมีหูออก นะครับแม่ก็หอยข้อได้คือกัน
ชาวพุทธมาหลาย
รับไหมครับอันละ 100 ครับพี่อันละ100ครับผม
หลายมองหลายบอนพี่น้อง พ่อผู้ใด รอ
ของพระอาจารย์นะครับ
เจดีย์
เหมือน
รอ
นะของพระอาจารย์นะครับผม กำไรหยกทางด้านนี้ครับ200 บาทครับ
สวัสดีครับ
สี
มาเด้อครับ อยู่ บ้าน
นะครับ
ฮะ
ถือว่าขึ้นคอได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหน้าตาม
มาไกลเนาะ คนจะมานี่เนาะ
อาจารย์เป๊ะเลยนะครับรุ่นนี้ครับ
พี่น้อง มาเลยครับมาหลม
มีไหมครับ
หน้าพ้นพี่น้อง
สีพึ่ง บาท
เดี๋ยวพิจารณาผม
ผมเชื่อว่าถ้าเสร็จจากนี้ไปแล้วนะครับสีพึ่งราคาจะไม่ใช่100 บาท
ของไงพี่น้อง ของไง
เนี่ยครับที่ใส่แว่นนะ
ของ
แล้วนะครับเหรียญรุ่นแรกครับราคา500 บาทมีเพียงหนึ่งองค์เท่านั้น
ของ
เหลือ
ความมา
50ลุ้นสุดท้ายครับเหลือ50สุดท้าย แล้วหมดเลย
นี่เป็นทางลง
งามบ่แม่เบิ่งนะ เนี้ย
พญาเก้าเศียรเก้าหู เขาว่าเนี่ย จะเป็นเศียรเนาะ
เดียวแม่สีผึ้ง ครับ เดียว ดูแม่หน้า เหมือนกับเหรียญเป๊ะ
พญานาค
ผิดอย่างเดียว มี
ลายเลย
สีไหน
ขอสอบถามว่ามาจากบ้านเลยครับ
ไปเยี่ยม
แวงครับ
เหมือนกันครับอยู่ด้านหลัง
สอบถามว่าคุณยายมาจากทางบ้านเลย
จากหนองพอกค่ะ
มันเคยไป วัดโอ้ ครับผมมาหลายบ่ครับ เคยมานี่จากเธอแล้ว
มายามวันพระวัน
โอ้ ครับ ครับ
เข้าพรรษาออก
อ๋อ เออคุณยายซื้อวันเลยเนาะ
สีผึ้งครับ
บ่ได้
400 บาทครับ สีผึ้ง
เลิศ
จ้า อยู่หนอง
รายการลุ้นโชค
อันนี้สอบถามบ่าวภูไทบ้านแวงครับ มา
นะครับ รุ่นแรก บาท ตอนนี้ 49 49 องค์สุดครับ
พี่น้อง
ขออนุญาตขอดูหน่อย
ไปเลาะเบิ่งครับพี่น้อง เลาะเบิ่ง
ขออนุญาต
ทุกด้านทุกมุมนะครับ
หน้ากากทองทิพย์ครับ หน้ากากเหมือนทองคำใช่ไหม ก็คิดว่าทองคำคนจนครับผม
เป็นพญานาคครับพี่น้อง พญานาค คล้ายๆ เป็นก้อนหินครับ เป็นถ้ำเลยครับ มีมือเติมดีครับพี่น้อง ทางเลยครับ อ้อมไปทาง เดี๋ยวอ้อมไปทางรอบนะครับ เป็นวงกลมไป อย่าทำกับน้ำเป็นแค่เห็น อย่าทำพี่น้อง มา
ครับ
โอ้ กว้าง
100 บาทครับผม สีผึ้งครับ 100 บาทครับ สีผึ้ง 100 บาท
อย่าทำมาทางหลายทาง
ตอนนี้คนเริ่มบางลงแล้วนะครับที่จะเอาเมื่อกี้นะครับ เดินมาเอาได้เลย
หรือว่าทาง
100 บาทครับผมตลับละ100
โอ้อีกประตูนึงครับ
บาท เหลือ4ครับ เหรียญหล่อ นะครับไม่มีจองอีกแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นของศูนย์จอง
นี่เป็นบริเวณ รอบ
แต่ละทางแต่ละสายจะเป็นการ
ตามเต็นท์นะครับ เพื่อทำพิธี
ส่ง ให้นะครับดังนั้นเรามีมาแบ่งเพียงแค่100 องค์เท่านั้นหมดทั้งหมดเลยครับผม ได้ครับ จ่ายเงินสดก็ได้จ่ายสแกนก็ได้หรือ
ทำหลายพี่น้องกำลังกินข้าวอยู่ มาหลายแล้ว พี่น้อง อันนี้นี่เป็นช้างเลยพี่น้อง นี่ก็ได้เลยพี่น้องประตู อันนี้ ใหญ่เลยพี่น้อง
วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับ
แต่ละทิศเลยพี่น้อง
ท่าน การ ปักธูปนะครับทำให้ท้องฟ้าเปิด นะครับพอปล่อยๆให้ท้องฟ้าเปิดอยู่นะครับก็
นี่ช้างครับพี่น้อง ช้างพญานาคผม
บุญ ตามด้วยที่ได้เห็นนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับเชิญทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
ช้างครับ เหนือโลกที่วัด108 ที่สัตทิศนะครับอันนี้ก็เป็น ครับผม ตามที่ไว้แล้วครับ หมายความว่าการ ทำบุญวันเกิดนะครับ วันเกิดผม
มีอีกเหรียญหนึ่งที่คลาสสิก
มาหลายบ่ สวัสดีครับ มาหลายบ่ บ่ โอ้ หลายเติบเนาะ <laughs> วันนี้ หา อันนี้หาเอ็ดคลิปซะก่อน <laughs> โอ้ เคยมาไอ้คืนนี่เนี่ย โอ้ เนี่ย มื้อนี้ละแดด ลองก่อนเด้อ ลองก่อน ของพญานาค นี่นะ
ดวงรุ่นแรกนะครับ พลิกดวงแรกนะครับ รุ่นแรกปลุกเสกเหลือ 30 เหลือ 3 ครับ 38 องค์ เหลืออยู่ 38 เหรียญสุดท้าย
มื้อนี้ก็บ่าวผู้ไทมาเห็นลืมตาแล้วพี่น้อง เคยมา มาครั้งแรก ก็คงจะได้คลิปเพื่อพี่น้องเบิ่ง แกก็แค่ได้เด้อ ทุกสารทิศ ครบอยู่พี่น้อง ปอกปิติมาแล้วกัน รวม <laughs> โอ้ย ครับ นี่นะ ได้อัน ถ้าเจอคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้คือว่านะครับ ครับ เอาแค่นี้